สวัสดีค่ะสาวๆ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ต้าจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการติดขนตาปลอมพร้อมวิธีการเลือกซื้อด้วยค่ะ
ติดยังไงให้เนียน ติดยังไงให้เป๊ะ ให้ขนตาดูหนาเหมือนแม่ให้มา วันนี้พี่ต้าจะมาสอนออมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Up with Sissy ที่
จีบันซันเดย์
ต้าค่ะ
อดออมค่ะ
วันนี้หลังจากที่เราเรียนแต่งหน้ากันไปเยอะแยะมาก แต่เราไม่เคยรู้วิธีการติดขนตาปลอมกันเลย เดี๋ยววันนี้พี่ต้าจะมาช่วยทุกคนเลือกขนตาปลอมกันค่ะ
วันนี้แบบเป็นคลิปที่น้องโปรดปรานมาก เพราะว่าน้องเนี่ยมีปัญหากับการติดขนตามายาวนานมากค่ะพี่ต้า ไม่ว่าน้องจะไปงานกีฬาสี หรือว่าจะไปงานเต้นรำงานราตรีอย่างนี้น้องก็อยากจะมีขนตาที่แบบเป๊ะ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 แต่พอน้องติดทีไรอะค่ะ
อ่ะ
มันก็ไม่ได้ดั่งใจน้องสักทีอะ
No don't worry เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ต้าจะมาช่วยอดออมเองค่ะ ไม่ว่าจะขนตากระเดิด หรือขนตาหลุดสารพัดปัญหาร้อยแปดนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาช่วย rescue กันตรงนี้ค่ะ ไป about the look การติดขนตาปลอมวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขนตาปลอมมันก็ไม่ได้สำคัญมากสำหรับน้องๆวัยใสนะ แต่ว่า
เวลาที่เราจะต้องไปงานแต่งงานบ้าง งานที่เป็นพิธีการสำคัญ ถ้าแอบติดนิดนึงมันก็ทำให้ตาของเรานั้นดูคมขึ้นได้ค่ะ
และไอ้เรื่องขนตาปลอมที่ใครว่ามันยากเนี่ยไม่เลยค่ะ แค่สามสเต็ปง่ายๆนะคะ วัดตัดติดแค่นี้เอง แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือกาวติดขนตาค่ะ
เลือกให้ดี ไม่งั้นขนตาของเรานั้นมันจะกระเดิดกระเดิด
แต่สำหรับสาวๆ Sunday ไม่ได้แนะนำให้ติดขนตาปลอมไปเรียนนะคะ วันปกติไม่ควร no เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงประสบการณ์ตรงของการติดขนตาของพี่ต้าค่ะ
น้องรอคอยวันนี้มานานมากค่ะพี่ตา เพราะว่าเรื่องขนตาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ติดใจน้องมานานมาก
พี่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับบางคน แต่วันนี้มันจะง่ายแค่ปลายนิ้ว เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วการติดขนตาปลอมมันต้องมีอุปกรณ์นะอดออม อย่างแรกก็เป็นพวกแหนบต่างๆ มันมีเยอะมาก อยู่ที่ว่าเราจะเลือกยังไงให้เราถนัด อันนี้ก็เป็น safe safe โซนโซน
เราใช้แหนบนี่มันใช้ง่ายกว่าเราใช้นิ้วมือติดธรรมดาเหรอคะพี่ตา
แน่นอน จริงๆแล้วบางคนอาจจะถนัดนิ้วมือก็ได้ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่เราไม่สามารถแบบจะคีบเข้าไปได้
ติดเข้าไปได้
มาถึงอุปกรณ์ชิ้นต่อไป one two three กรรไกร ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นหัวมนแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหัวมนแบบนี้ก็ safe
อ้าวแล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ตัดในช่วงเกินของส่วนขนตาไม่ว่าจะหัวหรือท้าย หรือว่าบางทีขนตามันไม่สวยเราก็เอาไว้แบบซอยได้ อุปกรณ์ชิ้นต่อมา นั่นคือกาวติดขนตาปลอม กาวติดขนตาปลอมเนี่ยมีหลายแบบให้เลือก อันนี้จะเป็นแบบเป็นหลอดบีบ กาวที่สามารถดึงได้ อันนี้ของดูโอนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็นของไดโซนะจ๊ะ ก็หกสิบบาท แบบนี้จะดีตรงที่ว่า มันเป็นปลายพู่กันแบบนี้นี่แล้วมันก็จะเป็นสีใสๆทั้งหมดที่เลือกมาคือเป็นสีแบบติดแล้วแห้งแล้วก็ไม่เห็นรอยกาวแล้วก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นของ
อ๋อ
Coslook นะฮะก็แตกต่างกันไปเอาเป็นว่าเลือกตามใจชอบแต่ไม่มีไม่ได้ชิ้นสุดท้ายนั่นคือขนตาปลอมอ่ะอันนี้แบบอย่างถูกหน่อยแพรดูขัดใจคุณแม่มากเลยค่ะแต่ถ้าอันนี้ก็จะบางลงมาหน่อยแล้วก็อันนี้ก็จะหนาขึ้นมาอีกจี๊ดนึงอีกแบบหนึ่งของญี่ปุ่นอันนี้จะเหมาะมากสำหรับสาวๆมือใหม่ติดขนตาปลอมไม่อยากให้ดูเวอร์มากแล้วก็ดู
อืม
flow ดูธรรมชาติอ่ะวิธีการเลือกขนตานะคนเรามีรูปตาที่ไม่เหมือนกันอย่างอดออมเป็นคนที่ตายาวแล้วก็ตาดูคมอยู่แล้วก็อาจจะเลือกขนตาที่มีปลายหางนิดหน่อยแต่ไม่ควรติดขนตาที่แบบพุ่งตรงกลางมากจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ที่เมคอัพที่เราแต่งด้วยน้องๆที่เพิ่งเริ่มหัดติดนะฮะแนะนำว่าให้ใช้เป็นก้านใสๆมันก็จะง่ายต่อการติดแล้วมันก็จะเนียน
เนียน
โอเคเริ่มแรกนะเราต้องวัดขนาดขนตาก่อนวันนี้พี่เลือกใช้อันนี้นะ Mish Brumin ดึงออกมา ปึ้ม ทีนี้เนี่ยมันจะมีเทคนิคว่าถ้าสมมติว่าเราอยากให้ขนตามันดู flow เราก็เอามือนวดนวดอย่างนี้นี่มันขนตามันจะแบบมันจะดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นและขนตาที่มันเงาเงาอ่ะมันก็จะแบบด้านขึ้นจะคล้ายขนตาจริงจากนั้นพอเราลองทาบที่ตาเราก็ดูว่าเราอ่ะไม่ควรให้ หัวขนตาเนี่ยมันชิดตรงนี้มากจนเกินไป เว้นช่วงประมาณอย่างนี้ไว้หน่อย เพื่อที่เวลาเรากระพริบตามันจะไม่เจ็บเราก็ดูที่หางตามันเกินมาใช่ไหมกี่เซนเกินมาแค่นี้เดี๋ยวเราจะตัดตรงช่วงนี้ออก แนะนำว่าไม่ควรตัดหัวตาเพราะว่าหัวตาเขาจะมีการซอยมาเรียบร้อยแล้วให้ตัดที่หางตาเท่านั้นเด้อจากนั้นเราก็วัดดูอีกที พอดีไหมอ่าอยู่ในจุดที่เราต้องการทั้งหมดแล้วทีนี้เอาออกมาก่อนสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะติดขนตาให้เนียนได้นั่นคือเราจะต้องปัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าให้มันดูแบบยกขึ้นไปแล้วไม่งั้นขนตาจริงกับขนตาปลอมมันจะแยกชั้นอย่างนี้ดัดขนตานะก็เช่นเคยจีโน่แมคเครของเราหรือ Beauty Buffet ที่เราหาซื้อกันได้นะจ๊ะ จากนั้นเราก็ปัดมาสคาร่าเพื่อที่ไม่ให้กาวขนตาปลอมอ่ะมันโดนกับขนตาเราโดยตรงเวลาดึงจะได้ไม่เจ็บ จริงๆมันมีทริคถ้าอยากให้เนียนมากกว่านี้ให้เอา อายไลเนอร์อ่ะเขียนคือมันจะมีรอยรอยกาวไงจากนั้นทากาวลงไปเลยจ้าวิธีการทากาวนะอย่าทากาวข้างใต้ให้ตั้งขึ้นหรือไม่ก็อย่างนี้ เพราะไม่งั้นขนตาเราจะตกลง อย่าเยอะจนเกินไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเยิ้มแล้วมันจะไม่แห้งสักทีเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งรีบติดนะอดออมให้กาวนั้นมันมีความหนึบหนึบถ้ารีบติดเลยอ่ะมันจะไม่ติดยังไงก็เดิดจับแบบนี้ตั้งขึ้นนะเวลาตั้งกระจกให้ตั้งงัดอย่างนี้ไว้วางไปก่อนตรงกลางวางชิดขนตาเลยนะจิ้มลงนี้แล้วก็ค่อยๆเก็บ แล้วเราก็ใช้มือช่วยดันหน่อย เราสามารถเอาแหนบเนี่ยแหนบระหว่างขนตาจริงและขนตาปลอมให้มันคู่กันได้ ขนตามันก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อุ้ยพี่ต้าดูเนียนมากเลยค่ะเหมือนแบบแม่ให้มาแบบนี้เลยอะ
อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยกาวมันยังไม่แห้งนะมันก็จะมีคราบกาวนิดนึงแต่พอมันแห้งปุ๊บมันก็จะหายไป หรือว่าถ้าใครแบบกังวลว่าเอ๊ะมันจะไม่เนียนก็เอาอายไลเนอร์นะคะเขียนทับลงไปได้วิธีการเขียนไม่ได้เขียนลงหนังตานะให้เขียนลงบนเส้นขนตาอย่างนี้
พี่ต้าคะแล้วแบบนี้เราต้องปัดมาสคาร่าซ้ำอีกไหมอะคะ
จริงๆแล้วถ้าอยากให้เนียนก็สามารถปัดซ้ำได้เพราะว่ารอบแรกเราปัดพอนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือสามารถแต่งตาเพิ่มได้หรืออาจจะเขียนอายไลเนอร์ให้ดูยิ่งเนียนขึ้นอีกก็ทำได้
แล้วขนตาล่างค่ะพี่ต้าเพื่อความเต็มต้องติดไหมอะคะ
ถ้าอยากเต็มมากแบบพี่นี้ ก็ติดได้แต่ว่าถ้าขนตายาวอยู่แล้วแนะนำว่าไม่ต้องติดดีกว่าปัดเอาง่ายกว่า เสร็จแล้วเป็นไงส่องกระจกส่องกระจกดูอีกทีดูอีกที
พี่ต้าสวยเป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยอะ
ขนตาน่ะธรรมชาติแต่ acting เมื่อกี้ปลอมมากเห็นไหมเนียนติดง่ายวัดตัดติดแค่นี้เอง
แต่หนูยังมีคำถามอีกนิดหนึ่งคือว่าแบบหนูเห็นเขาติดกันแบบสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นแบบทำไมเขาถึงซ้อนกันขนาดนั้นแล้วมันจะได้แบบไหนอะคะพี่ต้า
การติด สองสาม ชั้นซ้อนกันเนี่ยมันช่วยให้มี layer ขนตาที่มันแบบสลับฟันปลากันไปสวยๆแต่ว่าก็จะหนักตานิดนึงก็น้องๆทุกคนนะคะที่ดูเทปวันนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องนำเอาไปใช้ที่โรงเรียนนะไปเรียนก็ไม่ต้องติดเอาไว้เวลามีไปงานเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ต้าแล้วก็น้องอดออมของพี่นะคะวันนี้เราติดขนตาแล้วเราต้องไปเที่ยวกันเนาะ
ใช่ค่ะขนตานี่สั่นกระปรือกระปรืออยากไปเที่ยวแล้วค่ะ
งั้นครั้งหน้านะคะมาพบกับรายการ Make Up with Sissy ที่ Jeban Sunday นะคะทุกวันพุธที่สอง
และสี่ของทุกเดือนค่ะ
ไปเนาะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ